ในเรื่องราวตำนานเล่าขานที่เกิดขึ้นในหมู่มนุษยชาติ สิ่งที่พัฒนาขึ้นมาจาก Unique Skill ความทรงพลังและอำนาจเบ็ดเสร็จของเราผู้ครอบครอง สิ่งเหล่านี้มันแทบจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีอยู่จริงสำหรับมนุษย์ การที่จะครอบครองและใช้อำนาจของมันได้ จะต้องมีร่างกายและจิตวิญญาณที่มีความปรารถนาอันแรงกล้า และต้องมีขุมพลังขนาดใหญ่เพื่อควบคุมมันให้ได้ และใช่ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Ultimate Skill ทั้งหมดที่มีอยู่ในโลก Central World พร้อมกับรายชื่อผู้ครอบครองพลังเหล่านี้ในปัจจุบัน
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคย Infinity Anime ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำ list รายชื่อ Ultimate Skill ทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกสไลม์นะครับ ต้องวงเล็บไว้ก่อนนะครับว่าเท่าที่ผมหามาได้ และเรื่องราวข้างต้นที่ผมกล่าวไปในตอนเปิดคลิปเนี่ยว่าทำไมมันถึงต้องเป็นตำนานเล่าขานในหมู่มนุษยชาติ และเป็นเรื่องที่ไม่มีอยู่จริง ก็เพราะว่าการที่มนุษย์คนหนึ่งจะครอบครอง Ultimate Skill ได้เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ความทรงพลังอันยิ่งใหญ่ของ Ultimate Skill เนี่ยภาชนะที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยก็ไม่อาจรองรับสิ่งนี้ได้ มันเลยกลายเป็นของหายากสำหรับมนุษย์นั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์จะไม่มีสิทธิ์ครอบครอง Ultimate Skill นะครับ เงื่อนไขของมนุษย์ก็คือ ถ้าหากมนุษย์อยากจะครอบครอง Ultimate Skill มนุษย์ผู้นั้นจะต้องวิวัฒนาการตัวเองขึ้นไปเป็นอีกสปีชีส์หนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบจิต และมีพลังและร่างกายที่แข็งแกร่ง เป็นภาชนะที่มีความแข็งแกร่งพอที่จะรองรับ Ultimate Skill ได้ หรือให้พูดง่ายๆก็คือ ต้องวิวัฒนาการตัวเองขึ้นไปเป็นคลาสนักบุญ ถึงจะครอบครองมันได้นะครับ แต่ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับมนุษย์นั่นแหละครับ มันเลยกลายเป็นของหายาก แต่ถ้าเกิดพูดในมุมมองของเหล่าจอมมารหรือเหล่ามนุษย์มารเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่หาง่ายมากนะครับ เพียงแค่ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งและมีจิตวิญญาณอันแรงกล้า ปรารถนาที่จะครอบครองมัน ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับที่จะได้ Ultimate Skill มาครอบครอง และข้อมูลที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ย ผมจะพูดทั้งรายชื่อ Ultimate Skill ทั้งหมด และความสามารถแบบคร่าวๆของ Ultimate Skill นั้นนะครับ รวมถึงจะพูดข้อมูลเรื่อง Ultimate Skill ที่ทรงพลังที่สุดทั้ง 7 ด้วยนะครับ Ultimate Skill กับ Unique Skill เนี่ยไม่ได้ห่างกันแบบ Absolute ซึ่งสิ่งที่ทำให้คนมี Ultimate Skill เหนือกว่าคนไม่มีก็คือพลังจิตใจ เพราะการจะมี Ultimate Skill ได้จะต้องมีพลังจิตใจที่แข็งแกร่ง แต่มันก็มีกรณีอย่างพวกที่มีจิตใจแข็งแกร่งมากๆ เช่น พวกสิ่งมีชีวิตรูปแบบจิตอย่างพวกจุดเริ่มต้น และยิ่งเป็นจุดเริ่มต้นตัวท็อปอย่างเช่นกีกับเดียโบเนี่ยการจะได้มาซึ่ง Ultimate Skill นั้นง่ายมาก แต่เหตุผลที่ไม่สามารถได้ Ultimate Skill มาได้ก็เพราะค่าพลังหรือ EP ไม่พอเฉยๆนะครับ ดังนั้นจะบอกว่าคนมี Unique Skill ชนะคนมี Ultimate Skill ไม่ได้ แน่นอนก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับ ถึงแม้ Ultimate Skill จะมีชื่อเหมือนกัน แต่ตัวพลังและกฎเกณฑ์อาจจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับจิตใจของผู้ครอบครอง และแรงปรารถนาที่เปลี่ยนเป็นรูปร่าง ในหมู่ของ Ultimate Skill เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Ultimate Skill สายบัญญัติคุณธรรมทั้ง 7 ของเวลด้าอยู่ ซึ่ง Ultimate Skill 7 อันนี้เวลด้าเคยครอบครองมาก่อน ในอดีตกาลเวลด้าใช้พลังทั้ง 7 นี้ในการจัดการโลกและจักรวาลอื่นๆ อีกมากมาย และภายหลังที่เวลด้าเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ เขาก็แจกจ่าย skill เหล่านี้ส่วนหนึ่ง และปล่อยพวกมันกลับโลกไป เหลือไว้แค่ Ultimate Skill มิคาเอลที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่ง Ultimate Skill ที่มีพลังแข็งแกร่งเกินไปเนี่ยก็จะถูกจำกัดพลังลงทำให้กลายเป็น Unique Skill แทน จนกว่าจะมีดวงวิญญาณที่แข็งแกร่ง สามารถพัฒนากลับไปเป็น Ultimate Skill เหมือนเดิมได้ และพลังที่แท้จริงของ Ultimate Skill สายบัญญัติคุณธรรมทั้ง 7 ของเวลด้าเนี่ยก็จะมี 1. ราชันแห่งความถูกต้อง มิคาเอล มันมีพลังควบคุมจิตใจ และพลังป้องกันสมบูรณ์ที่แท้จริง นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Castle Guard 2. ราชันแห่งความรู้ ราฟาเอล มันมีพลังในการควบคุมกฎของโลก และมีความโดดเด่นในการ support 3. ราชันแห่งพันธสัญญา อูริเอล มันมีพลังในการจัดการพื้นที่ มิติ กาลอวกาศ และเหตุการณ์ทุกอย่าง พลังในการฟังเสียงของผู้ที่เชื่อมต่อกับเวลด้า 4. ราชันแห่งความหวัง ซาริเอล มันมีพลังแหล่งที่มาของชีวิต และพลังในการควบคุมจัดการวงจรของการเกิดใหม่ 5. ราชันแห่งความบริสุทธิ์เมตราตอน มันมีพลังในการคัดเลือกพลังงานบริสุทธิ์ การจัดการคัดเลือกกฎเกณฑ์ป้องกันการแทรกแซง 6. ราชันแห่งความเมตตา รากูเอล มันมีพลังในการสนับสนุน และการขยายผลลัพธ์ และ 7 ราชันแห่งความอดทน กราบิเอล มันมีพลังในการปรับเปลี่ยนแก้ไขสถานะของสิ่งต่างๆ และตอบสนองต่อเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อครู่เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่า Ultimate Skill สายบัญญัติคุณธรรมทั้ง 7 ที่เวลด้าเคยครอบครองนะครับ แต่ Ultimate Skill ก็ไม่ได้มีเท่านี้ มันยังมีสายต่างๆด้วย และสายแรกที่ผมจะพูดถึงคือ สายสภาพอากาศและธรรมชาติ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 Ultimate Skill ด้วยกันนะครับ 1. Ultimate Skill ราชันแห่งอัศนี อินดรา Ultimate Skill ระดับสูงสุดของสายควบคุมธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลของเรื่องนี้เนี่ยบอกไว้ว่าสายฟ้าคือพลังธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุด ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้คือจักรพรรดิสายฟ้าซิลเวีย หรือก็คือแม่ของจักรพรรดิเอลเมเซีย เอลดิลซาริออนนั่นเองนะครับ Ultimate Skill ที่ 2 ราชันแห่งวายุดาราฮัสเตอร์ ผู้ครอบครองปัจจุบันก็คือรันกาสัตว์เลี้ยงของจอมมารริมรุนั่นเองนะครับ และ Ultimate Skill ที่ 3 อันสุดท้ายของสายสภาพอากาศและธรรมชาตินะครับ ราชันเพลิงตะวันอามาเทราสึผู้ครอบครองปัจจุบันก็คือเบนิมารุนั่นเองนะครับ และสายต่อไปก็คือ Ultimate Skill สายระบบโลกนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 Ultimate Skill ด้วยกัน 1. Ultimate Skill เมฟิสโต ราชันแห่งมายา ผู้ครอบครองปัจจุบันก็คือเซกิออน 2. Ultimate Skill เบเรียล ราชันประภพ ผู้ครอบครองปัจจุบันก็คือเททาลอซ่านะครับ และ 3. Ultimate Skill ซามาเอล ราชันแห่งมรณะพิษ ผู้ครอบครองปัจจุบันก็คืออันติมา และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีสายบาปและสายเทวทูตที่นอกเหนือจาก Ultimate Skill บัญญัติในคุณธรรมทั้ง 7 อยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง Ultimate Skill สายบาปจะมีอยู่ทั้งหมด 5 Ultimate Skill ด้วยกัน 1 ก็คือ Ultimate Skill อาซาเซล ราชันแห่งการล่อลวง ซึ่ง Ultimate Skill นี้เนี่ยเดียโบครอบครองอยู่นะครับ 2. Ultimate Skill เมฟิสโต ราชันแห่งมายา ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้ในปัจจุบันก็คือเซกิออนนะครับ 3. Ultimate Skill ซามาเอล ราชันมรณะพิษ ผู้ครอบครอง Ultimate Skill ปัจจุบันก็คืออันติมา 4 Ultimate Skill เบเรียล ราชันแห่งปรภพ ผู้ครอบครอง Ultimate Skill ในปัจจุบันก็คือเททาลซาและ 5 Ultimate Skill อาบัดดอน ราชันแห่งมรณาวินาศผู้ครอบครอง Ultimate Skill ในปัจจุบันก็คือคาเลล่าต่อมาก็คือ Ultimate Skill สายเทวทูตที่นอกเหนือจาก Ultimate Skill สายบัญญัติคุณธรรมทั้ง 7 นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 6 Ultimate Skill ด้วยกัน 1 ก็คือ Ultimate Skill อัสตราเฟล ราชันแห่งการพิพากษา ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้ในปัจจุบันก็คือซาลาริโอซึ่งเป็นทูตสวรรค์ต้นกำเนิดทั้ง 7 นะครับ 2. Ultimate Skill อัสตา ราชันแห่งสวงสวรรค์ ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้ในปัจจุบันก็คือจอมมารดีโน่นะครับ เขาคือหนึ่งในเทวดาตกสวรรค์ 3. Ultimate Skill ฮานิเอล ราชันแห่งความเข้มงวด ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้ในปัจจุบันก็คือกราเซียนะครับ และเธอก็ยังเป็นหนึ่งในทูตสวรรค์ต้นกำเนิดทั้ง 7 ด้วยนะครับ 4. Ultimate Skill จิบิล ราชันแห่งความรุ่งโรจน์ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้ในปัจจุบันก็คือพิโก้หรือปิโกะนะครับ แน่นอนว่าเธอก็เป็นหนึ่งในทูตสวรรค์ต้นกำเนิดทั้ง 7 เช่นกัน 6. Ultimate Skill อัสลาเอล ราชันแห่งการหลุดพ้น ซึ่ง Ultimate Skill นี้เนี่ยการออกเสียงจะคล้ายกับ Ultimate Skill อัสลาเฟลนะครับ แต่ไม่ใช่ อันนี้ก็คือ Ultimate Skill อัสลาเอลนะครับ ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้ในปัจจุบันก็คือโอเบล่าหนึ่งในทูตสวรรค์ต้นกำเนิดทั้ง 7 นะครับ และ 7 Ultimate Skill ซันดันฟอน ราชันพิพากษา ซึ่งผู้ครอบครองในปัจจุบันเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ผู้ครอบครองเดิมเนี่ยก็คือร้อยโทคนโดนั่นเอง แล้วต่อมาเนี่ยผมจะมาพูดถึงการเชื่อมโยงของ Ultimate Skill ทั้งสายทูตสวรรค์ทั้ง 7 และสายบาปทั้ง 7 ที่เป็นอันหลักด้วยนะครับ Ultimate Skill สายบาปและสายเทวทูตหลักทั้ง 7 skill พวกนี้จะมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ ซึ่ง Ultimate Skill ที่แข็งแกร่งที่สุดในสายบาปก็คือ Ultimate Skill ซาทาเนล ราชันแห่งความพิโรธ ผู้ครอบครองปัจจุบันก็คือมิลิม Ultimate Skill นี้เนี่ยจะคู่กับ Ultimate Skill ที่แข็งแกร่งที่สุดในสายเทวทูต ราชันแห่งความถูกต้อง มิคาเอล ซึ่งมิคาเอลเนี่ยก็ผ่านผู้ครอบครองมามากมายนะครับ ผู้ครอบครองคนแรกก็คือเวลดานาวา คนที่ 2 ก็คือลูโดล่า คนที่ 3 ก็คือมิคาเอล และคนสุดท้ายก็คือเฟดเวนะครับ ซึ่งมิคาเอลที่อยู่กับเฟดเวกับมิคาเอลที่อยู่กับริมูรุเนี่ยจะมีพลังและเงื่อนไขแตกต่างกันนะครับ หรือก็คือ Ultimate Skill เนี่ยจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปตามผู้ครอบครองนะครับ และต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่าง Ultimate Skill ราฟาเอล ราชาแห่งภูมิปัญญา เกิดการรวม skill ไปแล้วทำให้ไม่มีราฟาเอลนะครับ ซึ่งราฟาเอลเนี่ยจะคู่กับราชันแห่งความตะกะตะกามเบลเซบิลและไอเบลเซบิลเนี่ยก็เกิดการรวม skill ไปแล้วเช่นกันนะครับ มันก็เลยไม่มีอยู่แล้ว แต่กลายเป็น Ultimate Skill ใหม่แทนนะครับ ซึ่งผู้ครอบครองทั้งสองเนี่ยก็คือริมูรุอย่างที่เราทราบนั่นเอง และต่อมาก็คือการจับคู่ระหว่าง Ultimate Skill ซาริเอล ราชันแห่งความหวัง ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 คนนะครับ คนแรกก็คือผู้กล้าแกลนเบล ที่เป็นลูกน้องของลูมินัสนะครับ และคนต่อมาที่ครอบครอง Ultimate Skill นี้ก็คือโครเอหรือคุโรเอะนะครับและคุโรเอะเนี่ยก็ได้พัฒนา skill นี้ไปแล้วเช่นกัน ซึ่งซาริเอลเนี่ยจะคู่กับ Ultimate Skill เบลเฟกอร์ราชันแห่งความเกียจคร้าน ผู้ครอบครองเบลเฟกอร์เนี่ยก็คือดีโน่นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นการจับคู่ระหว่าง Ultimate Skill เมตราตอน ราชันแห่งความบริสุทธิ์ ผู้ครอบครองปัจจุบันก็คือเลออน มันจะคู่กับ Ultimate Skill แอสโมเดียสราชันแห่งราคะ ผู้ครอบครอง Ultimate Skill นี้ในปัจจุบันก็คือลูมินัสนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการจับคู่ระหว่าง Ultimate Skill รากูเอล ราชันแห่งความกุศล ซึ่ง skill นี้เนี่ยเวลกินได้พัฒนา skill ไปแล้วนะครับ มันจะคู่กับ Ultimate Skill แมมมอน ราชันแห่งโลภะ ซึ่งผู้ครอบครองปัจจุบันเนี่ยจะเรียกว่าตายไปแล้วได้หรือยังนะ ผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันส่งต่อมาที่ยูกินะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยก็ไม่รู้แล้วว่าไปอยู่ที่ใคร เพราะผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยยูกิตายหรือยังหรือยังไงนะครับ ใครที่มีข้อมูลส่วนนี้เนี่ยแท็กเวลาเข้ามาแล้วบอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อความสมบูรณ์แบบของคลิปนี้นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นการจับคู่ระหว่าง Ultimate Skill กราบิเอล ราชาแห่งความอดทน ซึ่งผู้ครอบครองเนี่ยก็คือเวลซาร์นะครับ มันจะคู่กับ Ultimate Skill เลวิอาธาน ราชาแห่งความริษยา ซึ่ง Ultimate Skill เลวิอาธานเนี่ยยังไม่มีชื่อผู้ครอบครองปรากฏออกมานะครับ ก็ไม่ทราบที่มาแน่ชัดของ Ultimate Skill นี้นะครับ และการจับคู่ต่อมาซึ่งเป็นการจับคู่สุดท้ายนะครับ ก็คือการจับคู่ระหว่าง Ultimate Skill อูริเอล ราชันแห่งพันธสัญญา ซึ่งผู้ที่เคยครอบครอง Ultimate Skill นี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับ คนแรกก็คือเวลดานาวาและมันก็ถูกส่งต่อไปที่คนที่ 2 อย่างลูโดล่านะครับ แล้วก็ถูกส่งต่อมาที่คนที่ 3 อย่างริมูรุ ซึ่งริมูรุเนี่ยพัฒนา skill นี้ไปแล้ว แต่ขอวงเล็บไว้ก่อนนะครับว่าของริมูรุเนี่ยเป็นอูริเอลที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ และคนสุดท้ายคนที่ 4 ที่ถูกส่งต่อมาก็คือมาซายุคินะครับ ซึ่งอูริเอลเนี่ยจะคู่กับราชันแห่งความเย่อหยิ่งลูซิเฟอร์ ผู้ครอบครองจากปัจจุบันก็คือกีคิมสันนั่นเอง จากที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีมนุษย์เป็นผู้ครอบครองเลยนะครับ เหล่าผู้ครอบครองส่วนใหญ่เนี่ยก็พัฒนาและวิวัฒนาการตัวเองขึ้นไปเป็นสปีชีส์อื่นแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่าการที่คนเราจะครอบครอง Ultimate Skill ได้เนี่ยทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยจะต้องแข็งแกร่ง และมีคุณสมบัติปัจเจกบุคคลเนี่ยตรงตามเงื่อนไขของโลกนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ list รายชื่อ Ultimate Skill ทั้งหมดที่ผมหามาได้ในเรื่องสไลม์และ list รายชื่อผู้ครอบครองนะครับเอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนได้กดเข้ามาดูทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ